จะเป็นยังไงถ้าหากว่าคุณติดอยู่ในเกมและต้องหาทางออกไปให้ได้ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง zathura สองศูนย์ศูนย์ห้า ให้เสียงภาษาไทยด้วย จันทบุรี
Love House SCUM เซิร์ฟเวอร์สำหรับคนรักบ้าน เหนื่อยไหมกับการที่ฟาร์มของแล้วโดนกับระเบิดเลยบ้านบึ้มฟาร์มมาแทบตายสุดท้ายโดนขโมยหมดบ้าน ลองเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วจะติดใจ ถูกใจผู้เล่นสายรักสันติสำหรับผู้เล่นที่ชอบทำฟาร์มทำอาหารยิงนกตกปลาล่าสัตว์ต่อยเพื่อนยิงซอมบี้หรือยิงผู้เล่นด้วยกันเองเซิร์ฟเวอร์มีบอร์ดแจกไอเทมเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่รวมถึงบอร์ดวาร์ปให้ผู้เล่นไปยังจุดรวมพลเพื่อรวมตัวกับเพื่อนใครสนใจก็สามารถกดเข้ามาเล่นตามลิงก์ Discord ใต้ description ได้เลยนะครับแล้วพบกันที่ Love House SCUM
เปิดเรื่องขึ้นมาที่บ้านหลังหนึ่งแดนนี่และวอเตอร์สองพี่น้องกำลังเล่นเบสบอลกับพ่อของพวกเขาแต่พอถึงตาของแดนนี่ผู้เป็นน้องวอเตอร์กลับเข้ามาป่วนในระหว่างที่เขาเล่นกับพ่อสิ่งนี้ทำให้แดนนี่เกิดความไม่พอใจและหยุดการเล่นในทันทีก่อนจะวิ่งหนีเข้าไปในบ้านของตัวเองต่อมาพ่อที่สังเกตอาการของลูกชายคนเล็กไม่สู้ดีก็ได้เดินตามมาให้กำลังใจด้วยคำพูดต่างๆว่าแดนนี่นั้นแตกต่างจากวอเตอร์ถึงแม้ว่าความสามารถของพี่ชายจะเหนือกว่าในหลายๆด้านแต่แดนนี่กลับมีความพิเศษในด้านของจินตนาการที่เหลือเชื่อหลังจากนั้นวอเตอร์ก็ได้ชวนพ่อออกไปเล่นเบสบอลอีกครั้งแต่ด้วยภาระหน้าที่ของการทำงานทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะเล่นด้วยอีกซึ่งอีกไม่นานแม่ของพวกเขาก็จะมารับแต่แล้ววอเตอร์ก็ได้บ่นน้องชายให้พ่อฟังเป็นจังหวะที่แดนนี่บังเอิญเดินลงมาได้ยินเข้าพอดีกลายเป็นว่าสองพี่น้องกลับมาทะเลาะกันอีกครั้งต่างฝ่ายก็อยากได้รับความสนใจจากพ่อจนมันก็ทำให้เขาทนไม่ไหวกับความดื้อของพวกลูกๆก็เลยได้แต่ขอให้ทั้งสองหยุดทะเลาะกันสักทีหลังจากนั้นแดนนี่ก็ได้นำเอาเครื่องวิทยุมาชวนให้วอเตอร์เล่นด้วยกันดีๆแต่แล้วเสียงทะเลาะกันของทั้งสองก็ดังมาจนทำให้พ่อต้องหยุดคุยงานจนพวกลูกๆก็มาทะเลาะกันต่อหน้าของพ่อพวกเขาแดนนี่ที่เริ่มโมโหพี่ชายก็ได้ขว้างบอลใส่วอเตอร์ทำให้พ่ายไปถูกแฟ้มงานของพ่อเข้าเต็มคาราเบลสิ่งนี้ก็ทำให้พ่อไล่ทั้งสองคนไปที่ห้องนั่งเล่นทันทีและก็ใกล้จะถึงเวลาออกไปทำงานของตัวเองแล้วเขาจึงเดินไปปลุกลิซ่าพี่สาวคนโตให้ตื่นมาดูแลพวกน้องๆแทนเขาได้แล้วแต่นอนไปถึงไหนกันนะนั่นก็ทำให้เธอบ่นว่าไม่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กเพราะตัวเองมีนัดออกไปข้างนอกเหมือนกันก่อนจะไม่ฟังที่พ่อพูดอีกต่อไปคว้าเอาเครื่องเล่นเพลงมาเปิดฟังและก็นอนต่อไปอีกหน่อยกลับไปทางด้านของสองตัวแสบที่กลับมาทะเลาะกันอีกครั้งจนก็ทำให้แดนนี่วิ่งไปหลบอยู่ที่ใต้ลิฟต์ขนย้ายสิ่งของเป็นโอกาสที่วอเตอร์จะจัดการลงโทษปล่อยลิฟต์ให้น้องชายลงไปยังชั้นใต้ดินของบ้านทันทีแดนนี่ที่เกิดความกลัวก็ได้พยายามหาทางวิ่งหนีออกจากชั้นใต้ดินแต่ทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นเกมกระดานเก่าๆชื่อว่า zathura ทำให้เขาตัดสินใจนำสิ่งนี้ไปชวนวอเตอร์ให้เล่นด้วยกันแต่ทางพี่ชายกลับปฏิเสธมาในทันทีแดนนี่จึงแยกตัวไปนั่งเล่นคนเดียวและพอเมื่อเริ่มเกมการ์ดกระดาษพร้อมกับข้อความบางอย่างก็เด้งออกมาแต่ด้วยความเป็นเด็กน้อยจนเกินไปอยากที่จะเข้าใจจึงทำให้แดนนี่นำการ์ดไปให้วอเตอร์อ่านเพียงไม่นานสิ่งที่การ์ดบอกก็เริ่มทำงานมีฝนดาวตกถล่มลงมาในบ้านของพวกเขาทันที ทำให้สองพี่น้องพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปหลบที่ปล่องไฟวิ่งแทบจะไม่ทันซะแล้วซึ่งความเสียหายกระจายไปทั่วรวมไปถึงทีวีของบ้านที่พังต่อหน้าพวกเขาแดนนี่จึงคิดว่าควรจะหยุดเล่นดีกว่าก่อนจะชิหายไปมากกว่านี้แถมมองออกไปตามที่ฝนดาวตกล่วงลงมาก็เห็นท้องฟ้ามีดาวยามค่ำคืนซึ่งมันดูจะใกล้เกินไปหรือเปล่านะไม่น่าจะมองเห็นได้ชัดขนาดนี้จากตาเปล่าพอเมื่อแดนนี่เดินไปเปิดประตูบ้านดูสองพี่น้องก็พากันช็อกไปอีกเพราะบ้านของพวกเขาได้ลอยอยู่ในอวกาศเป็นที่เรียบร้อยทำให้ต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่สาวที่นอนหลับฟังเพลงไม่รู้เรื่องอยู่บนบ้านแต่ลิซ่ากลับไม่เชื่อคิดว่าพวกเขากำลังโกหกอยู่ทั้งสองคนจึงเปิดหน้าต่างให้ลิซ่าดูแต่เธอกลับคิดว่าเป็นแค่กลางคืนปกตินะอีกทั้งมันยังทำให้เธอต้องรีบไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปออกเดทตามนัดทำให้ทั้งสองคนนำเกมกระดานมานั่งเล่นให้ลิซ่าดูต่อหน้าเธอแต่กลายเป็นว่าได้แค่เดินต่อไปธรรมดาจนเธอปิดประตูเพื่ออาบน้ำต่อแต่เมื่อทั้งสองคนเดินหน้าต่อไปก็ได้รับการ์ดข้อความที่มันทำให้พี่สาวของพวกเขาต้องถูกแช่แข็งอยู่ในห้องน้ำทำให้แดนนี่และวอเตอร์ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือลิซ่าอย่างเร่งด่วนทันทีโดยการพยายามละลายการถูกแช่แข็งแต่แดนนี่คิดว่ามันอาจจะอันตรายต่อเธอจึงกลับไปอ่านดูกติกาการเล่นของเกม Zathura ให้แน่ใจก็พบว่าเกมจะไม่หยุดลงจนกว่าพวกเขาจะไปถึงเส้นชัยเพื่อจบเกมนั่นเองครับทำให้ไม่มีทางเลือกวอเตอร์เลือกที่จะดำเนินการเล่นเกมต่อไปจนได้การ์ดที่ทำให้หุ่นยนต์ปริศนาออกมาจู่โจมทั้งสองจึงพากันวิ่งหนีหลบแทบไม่ทันก่อนที่มันจะดันไปติดกับกำแพงพวกเขาก็ได้กลับไปเล่นเกมกันต่อแต่กุญแจที่ใช้สำหรับเล่นเกมนั้นหายไปซะแล้วตกอยู่ใกล้บริเวณหุ่นยนต์ที่ติดบั๊กวอเตอร์จึงรวบรวมความกล้าค่อยๆคลืบคลานไปเก็บมาเองก่อนจะนำมันมาให้กับแดนนี่เพื่อเล่นเกมต่อไปส่วนตัวเองก็ตกเป็นเหยื่อของหุ่นยนต์ที่หลุดออกมาตามไล่ล่าตัวเขาแทนจนวอเตอร์สามารถหลอกล่อให้หุ่นยนต์บินทะลุออกไปจากบ้านได้สำเร็จแต่เพียงไม่นานมันก็กลับบินเข้ามาในบ้านตามเดิมเพื่อไล่ตามวอเตอร์อีกครั้งส่วนแดนนี่ก็กลับไปเล่นเกมต่อจนทำให้เขาได้การ์ดของแรงโน้มถ่วงทำให้บ้านถูกดูดเข้าใกล้กับดวงอาทิตย์ส่วนหุ่นยนต์ที่ไล่ตามวอเตอร์ก็ถูกแรงดึงดูดทำให้มันไหลไปอยู่ในชั้นใต้ดินของบ้านซึ่งสองพี่น้องก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดซะแล้วจนร่างที่ถูกแช่แข็งของลิซ่าก็ลื่นไหลลงมาจากชั้นบนและไม่หยุดลงที่ใกล้ตัวของวอเตอร์ต่อมาทั้งสองจึงพากันไปดูสภาพของหุ่นยนต์ที่หยุดการทำงานไปชั่วคราวก่อนที่มันจะกลับมาทำงานซ่อมแซมตัวเองอีกครั้งวอเตอร์จึงรีบวิ่งหนีขึ้นมาบนบ้านก่อนจะขังมันเอาไว้ที่ชั้นล่างแล้วก็รีบปิดประตูจากนั้นทั้งสองก็ได้ช่วยกันนำลิซ่ากลับไปแช่แข็งในห้องตามเดิมและกลับไปเล่นเกมเหมือนเดิมแต่แดนนี่ที่กลัวไม่อยากจะเล่นจึงขอตัวไปหาอะไรกินก่อนที่ห้องครัวแทนทำให้พี่ชายอย่างวอเตอร์มาชวนให้น้องชายกลับไปเล่นตามเดิมเพื่อที่พวกเขาจะได้กลับบ้านสักที กลายเป็นว่าทั้งสองคนกลับมาทะเลาะกันอีกครั้งด้วยความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่แล้วสุดท้ายแดนนี่ก็ยอมกลับมาเล่นจนเขาก็ได้การ์ดที่ระบุว่าจะมีมนุษย์ต่างดาวมาเยือนที่บ้านของพวกเขาเพียงไม่นานยานอวกาศรูปร่างประหลาดก็บินมาจอดข้างๆบ้านของทั้งสองทันทีนั่นก็ทำให้แดนนี่และวอเตอร์พากันไปหลบซ่อนที่เตาผิงไฟของบ้านอีกรอบแต่พวกเขากลับถูกยานอวกาศยิงโจมตีเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนเมื่อไม่มีทางเลือกแล้วจึงกลับไปเล่นเกมต่อไปจนก็ได้การ์ดที่บอกให้ช่วยเหลือนักบินอวกาศคนหนึ่งที่ลอยมาชนกระจกบ้านของหน้าต่างที่ด้านนอกพอดีก่อนที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือสองพี่น้องว่าควรหลบซ่อนจากพวกมนุษย์ต่างดาวต่อไปโดยการบอกให้ทั้งสองคนรีบไปปิดไฟในบ้านให้หมดก่อนที่เขาจะจุดไฟเผาโซฟาแล้วก็ถีบมันออกไปจากในบ้านเพื่อหลอกล่อพวกมนุษย์ต่างดาวในยานให้ขับตามโซฟาที่ติดไฟแทนซึ่งมันก็ได้ผลบ้านของพวกเขาไม่โดนโจมตีอีกแล้วนักบินอวกาศคนนี้จึงทำแซนด์วิชกินด้วยความหิวแต่วอเตอร์กลับไม่พอใจว่าเขากินเสบียงจนหมดถือว่าเป็นค่าตอบแทนในการที่มาช่วยสองพี่น้องละกันแค่นี้คงจะไม่มากเกินไปหลังจากนั้นต่อมานักบินอวกาศก็ได้เข้าร่วมวงเล่นเกมด้วยกันกับสองพี่น้องจนเกิดเรื่องราวที่เกือบทำให้วอเตอร์ต้องลอยออกไปนอกอวกาศแต่ก็ได้นักบินอวกาศที่อยู่ด้วยเขาช่วยเหลือได้ทันเวลาพอดีพวกเขาก็กลับมาเล่นเกมตามปกติกลับไปทางด้านของลิซ่าที่กลับมาพร้อมกับอาบน้ำได้อีกครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าข้างนอกมันเกิดเรื่องราวใหญ่โตกันมากขนาดไหนกลับไปทางด้านทั้งสามคนในตอนนี้วอเตอร์ได้การ์ดพิเศษที่จะทำให้เรื่องราวทุกอย่างจบลงได้แต่เขากลับไม่สนใจคำแนะนำของแดนนี่ที่บอกให้จบเกมเพราะคิดว่าน้องชายเป็นพวกอ่อนแอใจบางจนเกินไปเกิดกลายเป็นการทะเลาะกันรอบที่ร้อยแปดแดนนี่โมโหจนทำให้เขาขว้างเกมกระดานจนปลิวไปต่อหน้าวอเตอร์และนักบินอวกาศทันทีก่อนที่เขาจะเดินแยกตัวออกไปหลบซ่อนอยู่ใต้เตียงจากนั้นเมื่อถึงเวลาของวอเตอร์ที่จะขอพรจากการ์ดพิเศษตามที่บอกเขากลับขอลายเซ็นนักกีฬามาไว้ที่ลูกฟุตบอลแทนสิ่งนี้ทำให้แดนนี่หงุดหงิดมากทำไมพี่ชายไม่ขอให้พวกเขาได้กลับบ้านกันนะปรากฏว่าความจริงแล้ววอเตอร์ถูกกดดันจากนักบินอวกาศนั่นเองซึ่งนักบินอวกาศก็ได้บอกว่าตัวเองก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อนกับน้องชายเหมือนกันและนั่นก็เป็นสาเหตุที่เขาติดอยู่ในเกมอวกาศนี้ตลอดมาเขาแค่หวังดีอยากให้สองพี่น้องกลับมาเล่นเกมด้วยกันตามปกติเหมือนเดิมก็เท่านั้นและเพียงไม่นานทั้งสามคนก็ได้ยินเสียงมาจากด้านล่างปรากฏว่ายานของมนุษย์ต่างดาวกลับมาอีกครั้งและก็ได้ทำลายห้องนั่งเล่นของบ้านหายไปแล้วส่วนหนึ่งสิ่งนี้ทำให้ทั้งสามคนต้องรีบช่วยกันก่อไฟอีกครั้งเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้ยานพวกมนุษย์ต่างดาวตามความร้อนไปนั่นเองต่อมาลิซ่าที่ได้กลิ่นเหม็นไหม้ของอะไรบางอย่างจากห้องของเธอจึงรีบเดินลงมาดูก็พบว่าพวกน้องๆกำลังเผาห้องครัวกันอย่างเมามันและเมื่อทั้งสองคนเห็นพี่สาวที่ถูกแช่แข็งกลับมาเป็นปกติก็ดีใจกันใหญ่รีบวิ่งเข้ามาสวมกอดเธอกันอย่าง happy เธอที่ดูงงๆก็รีบพยายามจะดับไฟที่กำลังลุกไหม้แต่พวกน้องๆก็พยายามห้ามเธอไม่ให้ทำสิ่งนั้นทันใดนั้นเองนักบินอวกาศก็กลับมาพอดีเพื่อบอกข่าวว่ายานมนุษย์ต่างดาวกลับมาอีกครั้งแล้ว ลิซ่าก็สงสัยเข้าไปใหญ่ว่าแกเป็นใครกันนะเข้ามาที่บ้านได้อย่างไรกันแกต้องการอะไรแต่เขากลับบอกว่าเป็นแค่นักบินอวกาศเพียงไม่นานยานมนุษย์ต่างดาวก็ยิงฉมวกยึดเกาะเข้ามาที่บ้านของพวกเขาทันทีแดนนี่จึงได้เล่าเรื่องราวคร่าวๆให้พี่สาวฟังว่าตอนนี้พวกมนุษย์ต่างดาวกำลังจะเข้ามากินพวกเราเธอที่ตั้งตัวไม่ทันเกิดความกลัวจนก็วิ่งไปหลบซ่อนที่ชั้นใต้ดินโดยที่ไม่รู้ว่าพวกน้องๆได้ขังหุ่นยนต์เอาไว้กลายเป็นว่าเปิดประตูออกมาแบบเซอร์ไพรส์ไปหนึ่งช็อตก่อนจะวิ่งหนีกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งทำให้นักบินอวกาศต้องพยายามช่วยเหลือทำให้ลิซ่าสงบสติอารมณ์ของเธอเอาไว้กลายเป็นจังหวะตกหลุมรักขึ้นมาซะงั้นโอ้เธอหวานเจี๊ยบทำให้ลิซ่านั้นกลับมาใจเย็นได้เป็นปกติกลายเป็นว่าในตอนนี้นักบินอวกาศต้องรีบอธิบายเกี่ยวกับพวกมนุษย์ต่างดาวให้ทั้งสามคนเข้าใจมากขึ้นว่าจะหาทางรับมือกับพวกมันได้ยังไงแต่ก่อนอื่นเขาจะลองไปหาเกมกระดานกลับมาเล่นและบอกให้ทั้งสามคนหลบซ่อนอยู่ที่นี่เพียงไม่นานนักบินอวกาศก็กลับมาพร้อมกับบอกว่าเขาหาเกมกระดานไม่เจอเพราะพวกมนุษย์ต่างดาวมีอยู่เต็มบ้านไปซะหมดนั่นจึงทำให้แดนนี่ปิ๊งไอเดียบางอย่างออกมาแต่นักบินอวกาศกลับคิดว่าไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะน้องชายแต่แล้วมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแดนนี่จึงเริ่มทำตามแผนการเข้าไปยังลิฟต์ขนของโดยที่มีวอเตอร์เป็นคนบังคับการทำงานของลิฟต์ให้เขาสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้แดนนี่ต้องเจอกับอันตรายอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะดำเนินตามแผนลิซ่าบังเอิญเห็นมนุษย์ต่างดาวที่กำลังใกล้เข้ามาทำให้พวกเขาต้องพากันหลบซ่อนกันก่อนจนกลไกการทำงานของลิฟต์ก็เกิดชำรุดทำให้นักบินอวกาศต้องเข้ามาช่วยยื้อดึงเชือกเอาไว้เพราะไม่อย่างนั้นแผนการค้นหาเกมกระดานของแดนนี่จะล้มเหลวพอเมื่อเขาลงไปชั้นใต้ดินสำเร็จก็พบเพียงแค่กล่องด้านบนเปล่าๆก็แค่นั้นเพราะเกมกระดานดันไปอยู่บนยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่จอดติดกับชั้นใต้ดินทำให้เขาไม่มีทางเลือกต้องเดินเข้าไปนำมันกลับมาด้วยตัวเองโดยที่มีมนุษย์ต่างดาวคอยเฝ้าอยู่ในยานด้วยและหลังจากที่แดนนี่ได้คำแนะนำจากนักบินอวกาศจากวิทยุที่เขานำติดตัวไปด้วยก็ได้ใช้วิทยุเป็นเหยื่อล่อมนุษย์ต่างดาวก่อนที่ตัวเองจะรีบวิ่งไปนำเอาเกมกระดานกลับคืนมาจนแดนนี่ก็วิ่งไปจนพบกับพวกแพะเอเลี่ยนเกือบช็อกสติหลุดเพราะรูปร่างที่ประหลาดของมันซึ่งในตอนนี้เกมกระดานกำลังตกอยู่ในสถานที่เลวร้ายเพราะพวกมนุษย์ต่างดาวอีกตัวกำลังนำสิ่งของต่างๆที่พวกมันเก็บได้เผาเป็นเชื้อเพลิงให้กับยานรวมไปถึงเกมกระดานนี้ด้วยเผาหมดไม่สนว่าเป็นสิ่งของใครก็ตามแต่แล้วมันกลับหยุดทำงานเพราะดันไปเห็นฝูงแพะเอเลี่ยนของตัวเองที่กำลังพากันหลบหนีจึงรีบออกไปตามจับกลับมาและเมื่อทางสะดวกแดนนี่ก็ได้รีบเข้าไปนำเกมกลับมาทันทีแต่พอเขาวิ่งไปที่ลิฟต์ส่งของพร้อมกลับไปหาพวกพี่ๆแต่ถูกพวกมนุษย์ต่างดาวที่รู้เข้าตัดเชือกทำให้ลิฟต์ส่งของร่วงตกลงไปในชั้นใต้ดินตามเดิมกลายเป็นว่ามนุษย์ต่างดาวที่รู้ว่ามีคนแอบเข้ามาในยานของตัวเองก็ได้เรียกรวมพลให้ไล่ตามแดนนี่ไปทันทีแดนนี่ก็ได้ รีบวิ่งหนีไปเรียกให้วอเตอร์มาช่วยที่หน้าประตูชั้นใต้ดินเป็นจังหวะที่พวกมนุษย์ต่างดาวตามมาเกือบจะถึงตัวซะแล้ววอเตอร์ก็ได้เปิดประตูออกมาช่วยน้องชายพอดีและก็ดึงน้องชายเขากลับมาได้ทันเวลาพอดีสถานการณ์กลับมาคับขันเมื่อมีหุ่นยนต์โผล่มาอีกแล้วแต่แล้ววอเตอร์ก็นึกอะไรออกโดยการใช้การ์ดพิเศษที่เขาพกติดตัวนำออกมาสั่งให้หุ่นยนต์ไปไล่โจมตีพวกมนุษย์ต่างดาวแทนจนเกิดเป็นการปะทะกันของมนุษย์ต่างดาวและหุ่นยนต์อย่างดุเดือดและพวกมันก็ได้ขับยานหนีออกไปแต่แล้วสองพี่น้องก็เกือบโดนมนุษย์ต่างดาวอีกตัวที่แอบมาด้านหลังเข้าโจมตีและก็เป็นลิซ่าที่จัดการหยุดมันเอาไว้ได้ด้วยเปียโนนั่นเองจากนั้นทั้งสี่ก็กลับมาเล่นเกมอีกครั้งส่วนวอเตอร์ก็ได้การ์ดพิเศษอีกแล้วเขาจึงขอให้น้องชายของนักบินอวกาศที่หายไปในอวกาศกลับมาความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วตัวของนักบินอวกาศเป็นวอเตอร์ตอนโตเพราะจากที่แสงสว่างได้นำพาน้องชายที่เป็นแดนนี่ตอนเด็กอีกคนกลับมานั่นเองนักบินก็ได้รีบเข้าไปสวมกอดแดนนี่อีกคนทันทีทำให้ในตอนนี้แดนนี่ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันและเมื่อพวกเขาสัมผัสกันแดนนี่คนล่าสุดก็สลายหายไปทันทีเขาได้กลับไปยังบ้านของตัวเองแล้วส่วนวอเตอร์วัยโตก็สัมผัสกับวอเตอร์วัยเด็กซึ่งมันก็ทำให้วอเตอร์วัยโตกลายเป็นเด็กแล้วก็หายไปในทันทีสิ่งนี้มันก็ทำให้ลิซ่าเศร้าเพราะเธอแอบปิ๊งน้องชายของตัวเองอย่างนั้นหรือนี่จากนั้นวอเตอร์ก็ได้กลับไปเล่นเกมเพื่อให้มันจบๆไปจนในที่สุดเขาก็ได้การ์ดที่จะจบเกมแล้วแต่แล้วกลับกลายเป็นทำให้เกิดหลุมดำ zathura ขนาดใหญ่ในอวกาศดึงดูดทุกสิ่งให้หายไปนั่นเองหลังจากนั้นเพียงไม่นานภาพก็ตัดไปที่แดนนี่ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับทุกอย่างที่กลับมาเป็นปกติแต่พี่น้องก็ยังคงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้กับการผจญภัยในการเล่นเกมครั้งนี้เพียงไม่นานพ่อก็ได้กลับมาจากการทำงานพอดีทั้งสองจึงได้นำเรื่องราวทั้งหมดเล่าให้พ่อฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่พ่อก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะคิดว่าเป็นเรื่องในจินตนาการของลูกๆหลังจากนั้นแดนนี่และวอเตอร์ก็ออกไปเล่นขว้างเบสบอลที่นอกบ้านเหมือนเดิมรอเวลาให้แม่มารับตามกำหนดส่วนพี่สาวสุดสวยอย่างลิซ่าก็ได้ตามมาเตือนน้องๆว่าอย่าพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นอีกก่อนที่จะมีจักรยานที่หล่นมาจากท้องฟ้าตกลงมาลานสนามหญ้าและหนังก็ตัดจบไปแบบสวยงาม
Love House SCUM เซิร์ฟเวอร์สำหรับคนรักบ้าน เหนื่อยไหมกับการที่ฟาร์มของแล้วโดนกับระเบิดหรือบ้านบึ้มฟาร์มมาแทบตายสุดท้ายโดนขโมยหมดบ้าน ลองเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วจะติดใจ ถูกใจผู้เล่นสายรักสันติสำหรับผู้เล่นที่ชอบทำฟาร์มทำอาหารยิงนกตกปลาล่าสัตว์ต่อยเพื่อนยิงซอมบี้หรือยิงผู้เล่นด้วยกันเองเซิร์ฟเวอร์มีบอร์ดแจกไอเทมเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่รวมถึงบอร์ดวาร์ปให้ผู้เล่นไปยังจุดรวมพลเพื่อรวมตัวกับเพื่อนใครสนใจก็สามารถกดเข้ามาเล่นตามลิงก์ Discord ใต้ description ได้เลยนะครับแล้วพบกันที่ Love House SCUM